มีท่านผู้ชมถามมาในรายการเยอะเลยนะครับว่า ถนนสาธารณะเนี่ย เอกชนมีสิทธิ์ใช้สอยเป็นของตัวเองได้เหรอครับเพราะว่าเวลาไปติดต่อไปหรือไปตามสถานที่ต่างๆที่เป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะพบเจ้าของอาคารพาณิชย์เอาเก้าอี้เอาปี๊บเอาถังเอากล่องมาวางกันพื้นที่หน้าบ้านตนเอง เพื่อความสะดวกในการจอดรถของตนเองหรือของลูกค้า คนอื่นไม่มีสิทธิ์จอด ทำกันได้เหรอครับ ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับว่า ถนนสาธารณะ ผิวการจราจร เขามีไว้ให้รถวิ่งครับ ไม่ได้มีไว้ให้จอด พื้นที่ที่ไหนเขาอนุญาตให้จอดได้ ก็แปลว่าประชาชนทุกคน มีสิทธิ์ที่จะจอดได้ เพราะมันเป็นทางสาธารณะไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันเป็นของหลวงทุกคนมีสิทธิ์ใช้สอยได้ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเวลาเราไปตามถนนหนทางนะครับถ้าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาอนุญาตให้จอดได้เราก็เพียงแค่ขับเข้าไปเสร็จแล้วก็จอดขนานกับทางเท้าอย่างนี้ก็ถือว่าเราได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายทุกประการแล้วครับในการที่จะจอดรถ